เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาที่นี่นะครับ Center for Stage IV THV Study นะครับเพื่อนๆ ก็คือ stage ที่ 4 นะครับ THV Study นะครับ ก็ในแผนที่ก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลงไปเอา Inhibitor นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ตรงนี้รับรองได้เลยนะครับเพื่อนๆว่า อาจจะเจอซอมบี้เยอะนะครับ เพื่อนๆต้องเตรียม UV lamp ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วระวังเจอซอมบี้ตัวใหญ่นะครับ บางที่นี้เจอซอมบี้ตัวใหญ่ตั้งหนึ่งว่าแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยครับ เพื่อนๆต้องเขวี้ยงโมโลโทตัดกำลังมันไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเลือดมันเหลือน้อยแล้วมันก็จะหนีนะครับ เนี่ยครับมันจะหนี เรียบร้อยนะครับ แล้วประตูนี้มันชอบติดนะครับ ต้องงัดเอง โอ้โหตัวใหญ่มาแล้วนะครับ เนี่ยเวลามันเหวี่ยงแขนเพื่อนๆหลบหน่อยนะครับ แค่เดินถอยหลังก็พอแล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับมันเวลามันเหวี่ยงนี่เดินถอยหลังหน่อย เนี่ยครับเรียบร้อย มันร้ายนะครับ ยังไม่ตายอีก ยังมีอีกนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับ เนี่ยครับยังมีอีก เนี่ยครับมาแล้ว เนี่ยครับมันร้ายนะครับเจ้าตัวนี้เพื่อนๆระวังไว้ เวลามันจะเหวี่ยงหมัดนี้ มันหนีด้วยนะครับเพื่อนๆระวังด้วย เวลามันเสียเปรียบเวลาพลังมันใกล้ลดหมดเนี่ยมันหนีนะครับ มันร้าย อันนี้ห้องนี้นะครับ เข้าไปเอาได้เลยนะครับ มันเป็น lockpick แบบ hard แบบยากนะครับเพื่อนๆพยายามสุ่มให้ดีนะครับว่าจะไปด้านซ้ายหรือด้านขวาหรืออะไรยังไง ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นสารเคมีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับได้แล้ว เพื่อนๆอยากเก็บอะไรก็เก็บได้เลยนะครับ นี่ซอมบี้เพียบเลยนะครับ ข้างล่างนี้บอกไว้เลยว่าเยอะนะครับ เลข4นี่คือเลเวลของซอมบี้นะครับเพื่อนๆยิ่งเลขสูงเนี่ยซอมบี้ยิ่งอึดนะครับ ยิ่งอึดยิ่งเก่ง เวลาอยู่ในแสง UV พวกนี้จะ อ่อนแอมากนะครับ อันนี้เปิดจากอีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะอ่อนแอสุดๆเลย เตะมันออกไปนะครับรำคาญมัน เนี่ยเปิดด้านนี้เอาไว้ อันนี้ lockpick แบบ easy นะครับ แบบ easy นี้จะง่ายนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นะครับช่วงระยะเกลียวจะกว้างนะครับยังไงก็เปิดได้ อันนี้เปิดทิ้งเอาไว้นะครับ นะครับ inhibitor นะครับเก็บเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้อยากจะเก็บก็ได้นะครับถุงมืออะไรอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็เก็บไปได้เลยนะครับ ของข้างล่างนี้ผมบอกไว้เลยว่าถ้าลงมานี่คุ้มนะครับ อันนี้เทปนะครับเก็บได้เลย เดี๋ยวยังมีให้ลงไปอีกนะครับไม่ได้มีแค่นี้ อ๋อนี่เป็น antibiotic นะครับไม่เราไม่เอานะครับ เนี่ยครับตรงนี้ ต้องลงชั้นล่างไปอีกนะครับ เนี่ยครับลงตรงนี้ไป เนี่ยครับแล้วก็มาเปิดตรงนี้อีก อ๋อตรงนี้ต้องงัดเลยนะครับเพราะว่ามันเปิดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันติดนะครับประตูมันติดเราต้องง้างเองนะครับต้องง้างมันออกมา ซอมบี้รอเต็มนะครับระวังด้วย เนี่ยครับชั้นที่2นี้ตรงข้างล่างนี้ให้ระวังหน่อยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหมีตัวใหญ่2ตัวเลยอะ เครื่องโมโลโทไป ตัดกำลังมันก่อนได้นะครับเพื่อนๆ เอาให้มันอยู่ลำบากนะครับ นะครับไปฆ่ามันเลยก็ได้ เพราะมันเหลือน้อยแล้วนะครับ พลังมัน พยายามถอยหลังนิดนึงนะครับตอนที่ว่ามันจะฟาดเราอะครับเพื่อนๆ มันติดแล้วมันติดแล้วเนี่ยครับฆ่ามัน มันร้ายนะครับพวกนี้ให้ระวังไว้ อยากกัดนักหรือเพื่อน มันร้ายจริงๆ ตรงนี้ล็อกพิกแบบ hard นะครับเพื่อนๆ พยายามแบบ สุ่มให้ดีๆนะครับว่า จะไปด้านไหนอะไรยังไง เนี่ยครับ เกลียวมันสั้นนิดเดียวนะครับ โอเค อันนี้แบบมีเดียมนะครับ ไขออกมา เนี่ยครับไขออกมา เนี่ยครับได้ inhibitor อีกอันหนึ่งนะครับ โอเคได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เปิดประตูทิ้งไว้นะครับ
Inhibitor container nearby.
ยังมีอันข้างล่างอีกเนาะ น่าจะมีอันข้างล่างอีกนะครับเพื่อนๆ มีตัวเดียว ครับเปิดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ บอกแล้วว่าลึกนะครับเพื่อนๆ มันเป็นสถานที่วิจัยนะครับ ข้างล่างโอ้โห มีตัวใหญ่อยู่นะครับ ใช้โมโลโทฟเขวี้ยงให้เต็มที่นะครับเพื่อนๆ มันหนีเห็นไหมครับ มันร้ายนะครับมันหนี อย่างนี้เพื่อนๆต้องควรรีบถอยนะครับเนี่ยครับเวลามันเหวี่ยงมือมา อันตรายนะครับต้องหลบนะครับเวลามันเหวี่ยงมือมาแบบว่ามันเหวี่ยงมามันจะตีเพื่อนๆน่ะ เพื่อนๆต้องถอยหลังหน่อยนะครับโหผมติดกรง อย่างนี้เสียเปรียบนะครับ เนี่ยครับต้องถอยหลัง ระวังมันหนีนะครับ เนี่ยครับมันหนี มันร้ายนะครับ เก็บศพเจ้ายักษ์นี้ด้วย ได้โทรฟี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้แบบ lockpick แบบ medium นะครับไม่ยากเท่าไหร่ เพื่อนๆต้องเดาทางให้ถูกนะครับ เนี่ยครับนิดเดียว เนี่ยครับ inhibitor อีกอันหนึ่งนะครับอันสุดท้ายแล้วนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ Center for Stage IV นะครับ THV Study นะครับเพื่อนๆเราเก็บเรียบแล้วนะครับเคลียร์หมดแล้วนะครับตรงนี้ ทางออกคือตรงนี้นะครับ เนี่ยครับของเพียบเลยเพื่อนๆอยากเก็บอะไรก็เก็บได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของดีๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย antibiotic นะครับขายได้หมดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับออกทางนี้นะครับ นะครับใช้กุญแจกรีคีนะครับเปิดประตู เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเครื่องหมายถูกอย่างนี้ แสดงว่าเคลียร์ด่านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ Center for Stage ที่ 4 นะครับ IV THV Study นะครับเพื่อนๆเสร็จสิ้นแล้วนะครับ บอกแล้วว่าถ้าลงไปในลักษณะนี้นะครับ quarantine zone นะครับก็คือโซนควบคุมเนี่ย เพื่อนๆต้องเตรียมให้พร้อมนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเจ้าปีศาจตัวใหญ่หลายตัวนะครับอย่างที่บอกว่าเทคนิคการสู้ก็คือเวลามันจะเหวี่ยงมือไปข้างหลังที่จะฟาดเรานะครับเพื่อนๆรีบถอยหลังเลยนะครับถ้ามันฟาดไม่โดนก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้ามันฟาดโดนเมื่อไหร่นี้มันฟาดรัวๆนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเวลามันกระโดดคล่อมเราเพื่อนๆต้องรีบกด F ถีบมันออกไปให้ทันนะครับเพราะถ้ากดไม่ทันมันกัดเราตายเลยนะครับให้ระวังให้ดีแล้วข้างล่างซอมบี้เยอะนะครับเตรียม UV lamp ให้พร้อม แล้วก็มันยังมี stage อื่นด้วยนะครับที่ผมไปนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็น ที่ หา inhibitor ที่อื่นนะครับเพื่อนๆ มันก็มีนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้กับ metro อย่างเงี้ยครับที่ว่าเป็น เหมือนเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ตรงนี้ก็โหดหินเหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆระวังด้วย แต่ถ้าเราได้มาเห็นไหมครับ เราจะสามารถเดินทางแบบ fast travel ได้ ก็คือ warp เอาอะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ถ้าจะลงไปเคลียร์พื้นที่ metro หรือว่าพื้นที่ที่เกี่ยวกับ โซนกักกันเนี่ยครับ ให้เพื่อนๆเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะ UV lamp แล้วก็อาวุธให้พร้อมนะครับ ไม่งั้น รอดยากนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและก็มาโม Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ